สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับสตังค์อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ตังจะพาทุกคนมารีวิวรถที่อยู่ด้านข้างๆเลยนะ รถคันนี้นะเป็นรถเก๋งซีดานนะคะ เป็นรถ MAZDA2 นะคะ เครื่อง 1,300 cc ค่ะ เป็นรุ่น High Connect นะคะ รุ่นนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ดีไซน์ของเขาก็คือจะมีความโดดเด่นทันสมัยเพิ่มขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูตรงนี้ก่อนเลยนะคะให้ดูตรงไฟของน้อง MAZDA2 ก่อนนะคะ เขาจะมีความแบบโฉบเฉี่ยวทันสมัยมากเลยนะคะ ไฟก็ยังใหม่อยู่เลยนะคะ ตรงกระจังหน้าตรงนี้นะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับโลโก้ Mazda ที่เป็นแบบโครเมียมนะคะ ส่วนเส้นตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียมเหมือนกันเนี่ยยาวไปเลยเขาจะเพิ่มแบบความทันสมัยขึ้นมากขึ้นเยอะเลยนะคะ แล้วเราก็จะพาไปดูเรื่อยๆเลยค่ะ ทั้งคันเลยวันนี้ ส่วนตรงนี้นะคะล้อของ Mazda ก็คือยังเป็นล้อเดิมเป็นล้อกระทะเดิมเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือแบบกระจกตรงนี้สามารถปรับไฟฟ้าได้ กระจกก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ Mazda เขาจะมีความแบบโดดเด่นล้ำสมัยอยู่อย่างหนึ่งคือไฟเลี้ยวเขาอาจจะอยู่ตรงนี้แบบเป็นเส้นแถบเล็ก ๆ เพิ่มความทันสมัยให้ตัวของเขามากเลยค่ะ เขาจะมีความโดดเด่นตรงนี้นะคะ คือเขาจะแบบออกเป็นทรงแบบสปอร์ตอะไรทำนองนี้ค่ะ แล้วก็ด้ามจับประตูรถนะคะ ก็ยังเป็นสีเดิมกับตัวรถเหมือนกันนะคะ สีรถตัวนี้คือสีสวยมากเลยนะคะ เป็นสีน้ำตาลออกแบบไม่ได้น้ำตาลจ๋าเลยอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้มีคิ้วกันสาดให้นะคะ ตรงนี้นะคะ มีให้ทั้ง 4 ด้านเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างหลังรถด้วยว่าหลังรถเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นแบบรุ่นเก๋งนะ เก๋งแบบซีดานนะคะ ก็ด้านหลังของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะมีความแบบสวยงามอลังการมากเลยนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ย Mazda เขาให้เยอะจริงๆค่ะ เขามีเซ็นเซอร์ให้ 4 จุดนะคะ 1 จุด 2 จุด 3 จุด เขาให้ 4 จุดรอบคันเลย เป็นเซ็นเซอร์รอบคันเลย ก็คือคุ้มค่ากับความปลอดภัยมากเลยนะคะ มีสปอยเลอร์เล็กๆให้ดูถึงแบบความน่ารักน่ารักส่วนเราเปิด หลังรถนะคะ เราจะ หลังรถเดี๋ยวเราจะไปเปิดด้านหน้าให้ดูก็ได้นะคะ อ้าวโอ้ ปาเดี๋ยวเราไปดูข้างในรถกันก่อนดีกว่าเพราะรถมันสตาร์ทอยู่ เดี๋ยวเราเปิดหลังรถให้ดูด้วยนะคะ เรามาดูในรถกันก่อนนะคะ ในรถนะคะ คือตรงนี้ จะมีความแบบเท่นะ คือแบบเขาจะแบบทำแบบเป็นเนินขึ้นแบบนี้เลยนะคะ เพิ่มความหรูหราขึ้นมากเลยนะคะ ตรงนี้เป็นที่ปรับกระจกนะคะ แล้วก็ตรงนี้สามารถกดล็อกรถเปิดรถตรงนี้ได้เลยให้ความแบบสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ แล้วก็ ปุ่มนี้นะคะ เป็นปุ่มปรับกระจกมองข้างนะคะ ปรับซ้ายขวาได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นปุ่มปิดกระจกนะคะแอร์ตัวนี้คือยังเย็นมากเหมือนเดิมใหม่มากเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นปุ่ม push start นะคะ เป็นกดสตาร์ทปุ่มจะอยู่ซ้ายมือนะคะ แต่ตัวนี้คือรถสตาร์ทไว้แล้วนะคะ ไมล์คันนี้บอกเลย คือแบบว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ไมล์อยู่แค่ 65,000 เองค่ะ กับรุ่นปี 19 นะคะ ตัวนี้ก็คือแบบ อาจจะมีแบบ FM อะไรอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นหน้าจอขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็คือจะมีความสวยงามของเขาอยู่อะเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเกียร์ก็จะเป็นแบบเกียร์ออโต้ตรงนี้ก็สามารถแบบเสียบ USB AUX ได้มีตัวหนังสือแบบตัวใหญ่มากเลย เบาะผ้านะคะเบาะเขาจะเป็นเบาะผ้าแบบกำมะหยี่นะเบาะนี้ก็คือทุกคนคงรู้อยู่แล้วว่าเบาะผ้าจะช่วยแบบระบายความร้อนได้ดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านหลังบ้าง รถคันนี้นะคะ เป็นรถเก๋งแล้วก็แบบว่า คือรถเก๋งแล้วแบบ เป็นรถเก๋งที่มีความกว้างนะ ความกว้างมากเลยนะ เฮ้ย อะ ข้างหลังตัวนี้นะคะเขามีถาดรองให้ด้วยนะ เป็นถาดของ Mazda 2 เลย เป็นถาดของเขาเลยนะคะ ด้านหลังตัวนี้คือเก็บของได้เยอะมากเท่าๆกับรถยนต์รถเก๋งทั่วไปได้เลยนะคะ สามารถเก็บของเก็บอะไรเข้าไปได้เยอะมาก แต่ตัวนี้คือส่วนตัวตังชอบตรงที่แบบว่ามีเซ็นเซอร์รอบคันเลย มีความแบบสวยงามของเขาอยู่ตรงนี้นะคะ ความปลอดภัยเขาก็ให้มาเยอะมากเหมือนกันนะคะเรามาดูข้างหลังกันดีกว่า ข้างหลังตัวนี้ พรมนะคะเขาจะเป็นแบบว่าสีแดงออกน่ารักน่ารัก ข้างหลังก็คือจะกว้างมากเลยนะคะ ส่วนราคานะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดราคาให้ท้ายคลิปนะคะว่าราคาประมาณไหนนะคะ ราคารุ่นนี้อยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ คือเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้เท่านั้นนะ คือถ้าไม่ได้ดูคลิปนี้หน้าร้านมันขายอีกราคานะ 400,000 อัพเลยนะคะ พอรุ่นนี้เพิ่งปี 19 เองนะคะ แต่ว่าถ้าดูคลิปนี้นะคะ เราขายให้แค่ 399,000 เท่านั้นนะคะ ผ่อนไม่เยอะด้วยนะคะ ส่วนใครที่สนใจออกรถถามมาเราตอบกลับได้เลยค่ะ ออกรถแค่ 1,000 นะคะ ไม่ว่าจะทุกอาชีพอาชีพไหนสามารถออกรถได้หมดเลยนะคะ ติดต่อสอบถามกันมาได้เลยนะคะ ที่ข้างล่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะรีวิวรถอื่นให้ดูอีกเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ